สวัสดีครับ จาก ที่เพื่อนๆและพี่ๆนะครับที่กินเทมเป้ได้ถามกันเข้ามานะครับ หรือพี่ๆที่เริ่มกินเทมเป้กันใหม่ๆนะครับก็ถามกันเข้ามาว่าการบ่มเทมเป้เขาบ่มกันยังไงนะครับมีวิธีการบ่มยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ได้โอกาสละจะมาทำคลิปการบ่มเทมเป้แบบง่ายๆนะครับผม มันจะมีการบ่มแบบ ไม่แช่เย็นเนาะกับแช่เย็นนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปบ่มให้ดูกันนะครับบ่มแบบง่ายๆเลยนะครับ กล้าแบบนี้ก็ได้นะครับ มาคว่ำลงประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเทมเป้ก้อนนี้เป็นเทมเป้ที่ ธรรมดาไม่ได้แช่เย็นนะครับ อย่างสมมุติเนี่ยนี่เป็นของทางร้านผมนะครับ ก็จะทำมาก็มี ถุง2ชั้นนะครับอันนี้เป็นถุงซีลนะครับซีลสุญญากาศ แล้วก็ข้างในก็จะมีถุงซิปอีกทีนึงนะครับ ถ้าไม่ได้แช่เย็นก็ แบบนี้นะครับ เริ่มแรกก็ฉีกอย่างนี้เลยครับ ฉีกเอาถุงซีลออกนะครับผม ฉีกเอาถุงซีลออกเรียบร้อยก็จะมีถุงซิปแบบนี้ของผมเจาะรูไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่อย่างนี้ครับ ตบนะครับ ครับ ตบให้แบนๆประมาณนี้นะครับ เพื่อตบเพื่ออะไรก็เพื่อว่า ถั่วมันจะได้ทั่วถุงนะครับ จะไม่มีช่องว่างนะครับ กินได้ครับ แล้วก็ตบประมาณนี้ แล้วก็วางแบบนี้ไปเลยนะครับผม ถ้าเป็น ถั่วที่หมักฆ่าเชื้อแล้วไม่ได้ แช่เย็นนะครับผม ก็วางแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น อากาศหน้าหนาวหรือหน้าฝนอย่างเงี้ย ก็ใช้ผ้าขาวบางแบบนี้นะครับ คลุม แบบนี้ไปเลยนะครับ หรือเป็นอากาศ ปกติหรือว่าเป็นหน้าร้อนเนี่ย เราก็สามารถคลุมได้นะครับ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ผมทำนะครับ ก็คือคลุมไว้ 1 วันนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนเราคลุมไว้ 1 วัน แล้วเราก็จะ มาสังเกตดูว่า1วันแล้วเส้นใยเขาจะเริ่มขึ้นนะครับ มีสังเกตดูดีๆจะมีไอน้ำเกาะอยู่ข้างในถุงเล็กน้อยแล้วครับ แล้วก็มีเส้นใยที่เริ่มขึ้นมาเป็นสีขาวๆ เราจับดูก็มันจะรู้สึก อุ่นๆ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ เราก็จะ เอาผ้าออกนะครับ ผมถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ จะทำให้ถ้าเราคลุมไว้วันแรกเนี่ยจะทำให้ เชื้อเขาเดินดีนะครับ เชื้อเขาเดินดีเดินไวนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็เราก็ปล่อยอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเชื้อเขาจะเดินเองนะครับ แต่ถ้าว่าเราคุมต่อไปเนี่ยมันร้อนมากๆเนี่ย จะทำให้เชื้อเขาตายนะครับ เชื้อของเขาตาย เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ถ่ายเทออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้ว อากาศของเขาจะต้องเอาอากาศใหม่ อากาศเย็นเข้ามาระบายอากาศร้อนออกนะครับ วันที่2เราก็ควรจะต้องเอาผ้าออกนะครับ ถ้าเป็นฤดูร้อนเนาะ ควรจะผ้าออก เพราะงั้นเดี๋ยวเชื้อตายก็ จะไม่สมบูรณ์นะครับ เชื้อก็จะหยุดการ เจริญเติบโตแล้วก็ทำให้เน่าได้นะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ แล้วก็อีกอันนึง สมมุติว่ามันเป็น เทมเป้เย็นเทมเป้ที่เราแช่ ตู้เย็นไว้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ อาจจะเอาแบบเนี้ยถุงซีลแบบเนี้ยไป วางไว้ ให้พัดลมเป่าก่อนนะครับให้พัดลมเป่า มันก็จะช่วยลดความเย็นของถั่วที่ในตู้เย็นที่เราแช่เย็นได้นะครับหรือเราก็วางทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็พอเขาหายเย็นแล้วเขาจะมีหยดน้ำตามถุงนะครับแล้วก็พอเขาหายเย็นแล้วมันจะมีหยดน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดนะครับเช็ดออก หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือออกตู้เย็นมาแล้วก็ฉีกเลยก็ได้นะครับ ฉีกออกมาเลยแบบนี้นะครับ แต่ถั่วข้างในเขาจะเย็นอยู่ เราก็เอาแบบเนี้ย ไป วางไว้ตรงหน้าพัดลมก่อนนะครับให้พัดลมเป่าเป่าเป่าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำเขาจะออกมาเกาะนอกถุงนะครับไม่ใช่น้ำในถุงนะครับน้ำ ความชื้นอะไรเงี้ยมันจะออกมาเกาะนอกถุงแบบเนี้ยแล้วก็เอาพอเขาหายเย็นแล้วเราก็ผ้าซับเอาน้ำออกนะครับมันจะช่วยให้เขา แห้งขึ้นอีกนิดนึงนะครับถ้ามัน เทมเป้เขาเปียกมากก็ไม่ดีนะครับจะทำให้กาเชื้อเขาเน่าได้นะครับก็ พอมันคลายเย็นละอันนี้ของผมคลายเย็นละ แช่ตู้เย็นเหมือนกันนะครับคลายเย็นละก็มันมีหยดน้ำอยู่ข้างในก็ผ้าเช็ดนะครับผ้าสะอาดเช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็วางบ่มเหมือนปกติครับเหมือนกับ ตัวที่ไม่ได้แช่เย็นเลยครับวาง แล้วก็คลุมผ้าครับ ก็คลุมผ้าแบบนี้นะครับผม ง่ายๆเลยคลุมผ้าไว้ก็1วันเหมือนกันครับประมาณ1วัน ช่วงเวลา1วันพอมันถึงครบ1วันเนี่ยเราก็ต้องมาสังเกตดูนะครับอย่าลืมนะครับผมต้องมาสังเกตดูมาเปิดดูนะครับ แล้วก็มาดูความ เคลื่อนไหวของเขานะครับว่าเขาจะเจริญเติบโตไปยังไงนะครับ ถ้าเขา เจริญเติบโตได้ครบ1วันเนี่ยเขาจะ ถุงเขาจะเป็นสีขุ่นๆขาวๆเหมือนมีไอน้ำเกาะอยู่ข้างใน สังเกตดูดีๆก็เห็นมันจะมีเส้นใยเดินนะครับ แต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ถุงเขาจะขุ่นละเพราะว่าตัวเขาจะเริ่มร้อนนะครับมีไอน้ำเริ่มออกมาอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับ ไอน้ำในถุงประมาณนั้นไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าถุงของเราตอนที่เรา พุกเชื้อเนี่ยมันหมาดได้ที่อยู่แล้วความชื้นมันที่ออกมาก็ ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็พอ เส้นใยเขาเดินแล้วเราก็สามารถเอาผ้าออกได้นะครับผมเอาผ้าออกแล้วเดี๋ยวความร้อนเขาจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ไม่ควรจะไปไว้ในที่มีห้องแอร์เปิดแอร์หรือเปิดพัดลมนะครับ พัดลมโดนอะไรเงี้ยเพราะว่าการบ่มเทมเป้จะมีผลในเรื่องของอากาศมากนะครับผม ตรงนี้ต้องเน้นหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ไม่มีตัวที่เสร็จสมบูรณ์ให้ดูเนาะ เป็นทริคของผมนะครับผมจะที่ทางที่ผม ทำอยู่ที่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะ1วันแรกผมจะคลุมผ้าแล้ว พอครบ24ชั่วโมง1วัน24ชั่วโมงเนี่ยผมจะมาเปิดดูนะครับ ถ้าเชื้อเขาเดินดีอะไรเงี้ย ผมก็จะผ้าออกตัวเขาจะร้อนนะครับผ้าออก แล้วก็ ผ่านไปอีกวันก็อาจจะไม่ถึงอีก1วันนี้นะครับเชื้อเขาจะเต็มหมดเลยนะครับเพราะว่าวิธีนี้จะทำให้เชื้อเขาเดินไวนะครับผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปให้พี่ๆ ดูกันนะครับผม โอเคประมาณนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ